เป็นแบรนด์ drugstore ไม่กี่แบรนด์ที่มีเฉดสีให้เลือกเยอะมาก ไม่อุดตันผิวนะคะ จะเหมาะกับผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายด้วยนะ แล้วก็รอยดำจากสิวอะไรก็ปกปิดได้เห็นไหมคะ ตอนแรกจะเห็นรอยชัดกว่านี้
จะสามชั่วโมงแล้วทุกคนให้ดูผิวกัน ผิวยังคง matte สวยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง licktga นะคะ มาเจอกันแบบหน้าสดเหมือนเดิม แน่นอนจะมารีวิวรองพื้นอีกแล้วนะคะ เป็นรองพื้นลูกรักเลย รองพื้นในตำนาน รองพื้นที่ต้องมีติดบ้านหยิบมาใช้กี่ครั้งก็คือเชื่อใจได้ว่าผิว matte สวยแน่นอน Maybelline Fit Me เนื้อดีมาก เป็นงานผิวที่แบบ matte สวย เนื้อเบาสบาย ให้การปกปิดที่ยังเป็นงานผิวอยู่ คุมมันติดทนอะไรนานเลย แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์ drugstore ไม่กี่แบรนด์ที่มีเฉดสีให้เลือกเยอะมาก แบบขวดเนี่ยมีให้เลือกถึง ยี่สิบสอง เฉดเลย มีตั้งแต่ warm tone cool tone neutral tone เลยนะคะ อย่างลิกเนี่ยใช้สีนี้ หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ลิกชอบมากพอดีผิว แล้วก็มีสีที่เข้มกว่านี้อีกนะ นี่คือมา swatch แต่ว่าโทนสีเข้มให้ดูกัน ก็จะมีตั้งแต่สีนี้นะคะ หนึ่งสองแปด หนึ่งเก้าศูนย์ สองสองศูนย์ สองสองแปด สามหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สามสามศูนย์ นะคะนี่ใครที่ผิวเข้มกว่าลิกคือไปสีนี้ได้เลย แต่ว่าเวลาเดินทางลิกก็ใช้เป็นสีนี้ สองสองแปดมีขายในเซเว่นแบบซอง เดี๋ยวมาลงให้ดูกัน แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดแก้วนะ แล้วก็เป็นแบบหัวปั๊มแบบนี้เลย เวลาใช้นะคะ ลิกใช้เป็นสีนี้ หนึ่งเก้าศูนย์ เดี๋ยวมาให้ดูเนื้อก่อน รุ่นนี้เนื้อดีมากๆเลย บางเบา ปกปิดแบบงานผิวสวย เกลี่ยง่าย สบายผิว เป็นรองพื้นที่ใช้ทุกๆวันได้ มัน matte แบบว่า matte ผิวสวยอะนี่ให้ดูปะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วคือจะเห็นว่าเนื้อมีความแนบผิวดีมากๆเลย อันนี้เขามีกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สองบวก ลิปผิวผสมประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงจะเริ่มมีความมันในส่วนนี้นะ T-zone นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีรอยสิวนะ ตรงข้างแก้มก็ตรงคาง อ่ะ เดี๋ยวมาใช้ให้ดูกันบนหน้านะคะ ลงให้ดูครึ่งหน้าก่อน ใช้เท่านี้ รุ่นนี้คือเนื้อเกลี่ยง่ายมาก ใช้มือลงก็ได้ หรือว่าใครมีฟองน้ำ มีแปรง มีพับอะไรก็ใช้ได้เลย เนื้อเบามาก แล้วก็เป็นรองพื้นที่ไม่อุดตันผิวนะคะ จะเหมาะกับผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายด้วยนะ นี่คือลงไปรอบนึงเห็นปะ มันก็จะปกปิดแบบเป็นงานผิวอะทุกคน คือเป็นรองพื้นที่ไม่แน่นตึบนะ ยังมีความโชว์เป็นผิวอยู่ แต่ว่าจะรู้สึกว่าผิวเราสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ matte สบายผิวไม่เหนอะหน้า นี่คือลงรอบเดียวเห็นปะ ก็ยังแบบมีเห็นรอยอยู่บ้าง แล้วก็บิวเพิ่มได้นะ เดี๋ยวรอบนี้ก็ขอใช้เป็นพับลง ถึงแม้ว่าจะบิวเพิ่มอะก็ยังรู้สึกว่ายังให้งานผิวอยู่ ผิวดูไม่หนา ให้ดูนี่ทุกคน เนื้อไม่หนึบ เป็นรองพื้นที่สบายผิวมาก แบบ matte สบายผิวไม่หนึบหน้า ลงรองพื้นเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ finish ผิว matte สวยเลย ส่วนตัวนะสำหรับลิกนะ ไม่ต้องลงแป้งก็ได้ เพราะว่ามันเป็นความ matte ที่พอดีพอดีเลย ไม่หนึบหน้า แล้วก็เวลาใช้นิ้วในการแตะๆมารองพื้นนี่คือแทบไม่หลุดติดมือเลยทุกคน มันแนบไปกับผิวเลย เบาสบายมาก แล้วก็รอยดำจากสิวอะไรก็ปกปิดได้เห็นไหมคะตอนแรกจะเห็นรอยชัดกว่านี้ ผิวลิกใช้ หนึ่งเเก้าสิบ ใช้แล้วหน้าไม่ลอยไม่เทานะคะ คือสีแบบโอเคมาก เป็นโทนเหลืองที่ลิกชอบมากๆเลยสีนี้ ทดสอบรองพื้นเลยนะ ลงรองพื้นเสร็จตอนหกโมงสิบเก้านะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน finish look หลังแต่งหน้าอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ finish look วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ใช้เป็น blush on เนื้อ matte นะ แล้วก็ไม่ได้ลงไฮไลท์ จะได้เห็นกันว่าเวลาผิวมีความมันเป็นยังไงบ้างนะคะลิกใช้เวลาแต่งหน้าประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ตอนนี้หกโมงสี่สิบสองแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปข้างนอกพอดี เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าใช้ไปทั้งวันเป็นยังไง มาดูเรื่องการคุมมันของเขา ดูเรื่องความติดทน ดูเรื่องสีของรองพื้นว่าเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้เวลาเก้าโมงแปดนาทีนะคะ ทดสอบมาจะสามชั่วโมงแล้วทุกคนให้ดูผิวกัน ผิวยังคง matte สวยนะ หน้ายังไม่มีความมันเลย แล้วก็สีรองพื้นยังเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาเที่ยว ทุ่งดอกไม้ ดูวิวข้างหลัง วิวสวยมาก มาแต่เช้าเลย ตอนนี้บ่ายสองพอดีนะคะ แปดชั่วโมงแล้วนะคะ มาดูผิวกัน นี่ ก็คือผิวเริ่มมีความมันแล้วนะ ตรงจมูก แต่ว่ามันเป็นความมันที่ยังโอเคอะหน้าแบบไม่ดูมันเยอะ แล้วนี่คือไม่ได้ซับหน้าเลยทั้งวันไม่ได้เติมแป้งด้วย
ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบสองนะคะ ทดสอบมา สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ได้เติมแป้งเลยทั้งวัน ไม่ได้ซับหน้าด้วย ถือว่าแบบคุมมันดีมากๆ เพราะว่านี่เราแบบอยู่ข้างนอกกันแบบทั้งวันเลยนะ มีเดินกลางแจ้งเยอะด้วยนะคะ แล้วก็มีเจออากาศร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ผสมกับอากาศเย็นอะไรอย่างงี้นะคะ สีรองพื้นไม่เข้มขึ้นเลยนะคะ ไม่ทำให้หน้าดูหมองด้วย แล้วก็ตรงข้างจมูกอะถือว่าเป็นคราบค่อนข้างน้อยนะเนี่ยนิดหน่อย เนื้อรองพื้นอะไรก็มีหลุดบ้างนะคะ ตามระยะเวลาเพราะว่าผิวเราเริ่มมีความมันอะไรอย่างงี้นะซับหน้าครั้งแรกของวันนี้เลย แนะนำว่าใครที่ใช้ก็อยากให้ซับหน้ากันระหว่างวันนะ จะได้ว่าผิวสวยๆ ผิว matte สวยอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้อยากทดลองให้แบบยาวๆไง ว่าถ้าไม่ซับหน้าเลย ไม่เติมแป้งเป็นยังไง พอซับหน้าผิวกลับมาดูมีความ fresh ขึ้นเห็นไหมจะเห็นเลยว่ายังไม่เต็มแผ่นแล้วก็เนื้อรองพื้นเนี่ยไม่ค่อยติดกระดาษซับมันมาเลยเห็นปะนี่คือผิวหลังซับหน้าจะเห็นเลยนะคะว่าผิวยังไปต่อได้อีกนะ แล้วก็รุ่นนี้เขาเคลมในเรื่องของการคุมมันนานสิบหก ชั่วโมงเลย ซึ่งเรียกว่ามันไปต่อได้อีก แต่ว่าวันนี้ทดสอบให้ สิบสี่ ชั่วโมงก็ถือว่านานมากๆแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้เนี่ยทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าถ้าเราทารองพื้นใหม่ๆเป็นยังไง เผื่อใครอยากเห็นว่าเอ้ยทาใหม่ๆกับที่ผ่านไปทั้งวันมันเป็นยังไงนะ เนี่ยพอเราเกลี่ยไปเห็นไหม คือมันเนียนไปกับผิวเลยเห็นปะสีรองพื้นไม่เข้มขึ้นนะคะ รุ่นนี้ใครที่กังวลว่าใช้ไปทั้งวันแล้วน่าจะหมองไหมไม่หมองนะทุกคน ใครผิวมันผิวผสมแนะนำเลยนะคะ เป็นรองพื้นถูกและดีในตำนานอีกรุ่นหนึ่งที่ลิกชอบมากๆ นึกถึงตลอดนะคะ คือเขาจะเปลี่ยนกี่แพ็คเกจนะคะลิกก็ยังคงใช้อยู่ต้องมีติดบ้านไว้เลยอะเรามั่นใจว่าเราอะใช้แล้วรอดแน่นอนเพราะว่าสีเขามีเลือกเยอะมากๆมีตั้งแต่โทนขาวโทนกลางโทนเข้มเลย มีถึงยี่สิบสองเฉดสีเลยนะคะ คือมันต้องมีสีที่ใช่แล้วก็เข้ากับผิวแล้วแน่นอน ซึ่งสีเนี้ยเป็นสีลิกชอบมากหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็มีสีหนึ่งคือสองสองแปดอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ อยากลองซื้อมาใช้แบบขวดราคา สาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปอย่างร้าน EVEANDBOY Watsons Beautrium อย่างนี้นะคะ หรือว่าทางออนไลน์จะเป็นทาง Shopee Lazada นะคะ หรือว่าจะหาซื้อที่เซเว่นก็ได้นะคะ จะมีแบบซองขายนะคะ สาม สี ลิกใช้เป็นสีเข้มสุดนะคะ เป็น สองสองแปด นะ สีนี้ ประมาณนี้นะคะ ผลการรีวิวก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้ลิกก็มารีวิวแล้วก็พูดในมุมมองของสภาพผิวตัวเองนะคะ ใครเคยใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์แชร์กันได้เลยใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามได้เลยใต้คลิปนะคะ หรือว่าติดตามกันได้เพิ่มเติมทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่มาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ